มีความสุข แล้วก็มีความประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคลิปเสียงของคุณพ่อน้องบุ๊กด้วยนะครับผม ส่งคลิปเสียงมาอวยพรน้องบุ๊ก
เอาจริงจำเสียงไม่ได้อะนะ
<laughs>
เสียงทำไมเสียงพ่อบุ๊กแปลก
อาจจะแบบว่าอัดจากมือถือ
ๆอ่า
อ่าอาจจะอยู่ใกล้ปากเกินไปนิดนึง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณพ่อตั้งใจอยากจะอวยพรให้กับน้องบุ๊กแล้วก็ทุกๆคนที่ support น้องบุ๊กด้วยนะครับผม เอาล่ะ
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
จริงๆจริงจริงๆจริงๆพ่อบุ๊กเป็นคนที่แบบว่า
มาอืม
ไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้นะบุ๊กก็เลยบุ๊กตกใจนิดนึงใช่คือจะเป็นแบบผู้ชายคุยกันซะมากกว่า
อืม
ใช่ล่าสุดนี้แบบว่าบุ๊กแบบมีโอกาสได้ซื้อของให้พ่อใช่ปะเออแล้วบุ๊กก็เป็นบุ๊กก็เป็นคนที่แบบ
ครับ
บุ๊กเป็นคนที่แบบชอบขอพรพ่อแม่อะ
อืม
คือแม่เนี่ยก็อันนี้เล่าให้ฟังนะไม่รู้ ฟังฟังหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อยากฟังอยากเล่ามันคันปากคือคือ
<laughs>
<laughs> คือจะเล่า เรื่องพ่อกับแม่นี่แหละก็คือแม่เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่า ชอบอวยพรให้บุ๊กเออใช่แบบว่าเออบุ๊กไปขอพรใช่ไหมแม่ก็จะอวยพรอวยพรแต่ส่วนป๋าเนี่ยป๋าจะแบบ feel ประมาณว่า เวลาให้พรอะป๋าจะแบบ เหมือนเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเออืใช่ก็คง
อ ม
ไม่ค่อยกล้าแสดงความรักเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่แต่บุ๊กก็รู้นะว่าเขารักบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
เออเขาก็จะ feel แบบตั้งใจนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบ feel แบบเมื่อกี้ที่พูดเลย feel จะแบบไม่ได้อวยพร
อืม
ไม่ได้อวยพรอะไรที่มันแบบ
นึกออกจะสั้นๆห้วนๆง่ายๆอะไรแบบนี้กว้างๆอืมอืมอืมครับ
เออเออใช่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  นั่นแหละเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไร
ครับผม แต่ก็เป็นความความน่ารักของคุณพ่อแล้วก็แสดงออกถึงว่าเขาก็ยังห่วงใยลูกชายคนนี้เสมอแล้วก็ยังดูและ
ครับ ครับ
support ความสำเร็จต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะครับเอาล่ะน้องบุ๊คครับมาถึงตรงนี้ วันนี้ต้องบอกว่ามันประทับใจเนาะมันมีหลายๆช่วงมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกคนนะครับชาวบรรณาชาวมะเขือเทศต่างๆนะครับ ก็ตั้งใจจริงๆสำหรับงานในวันนี้เนี่ยทุกคนอยากจะ support อยากจะเห็นน้องบุ๊กมีรอยยิ้มมีความสุขมีเสียงหัวเราะนะครับ อยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่อยู่ในงานนี้ แล้วก็รวมถึงที่รับชมผ่านหน้าจอด้วยนะครับ
ก็ อยาก ขอบคุณครับ ขอบคุณ คนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ทุกๆคนเลย เอ่อแล้วก็ขอบคุณคน ที่ไม่ได้มาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่ เอ่อเป็น เป็นกำลังใจให้บุ๊กเสมอเลย คือ เอาจริง เมื่อกี้ที่มีพี่คนหนึ่งเขียนมาบอกว่า บุ๊กเหมือนเป็น safe zone ให้ ให้ให้ให้พี่เขาใช่ไหมครับ จริงๆทุกคนก็เป็น safe zone ของบุ๊กเหมือนกันนะ อยากจะบอกว่า บุ๊กดีใจที่ บุ๊กรู้สึกอุ่นใจแล้วกันที่มองมาแล้วแบบเจอทุกคนอะไรเงี้ย ตามงานตามอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ เหนื่อยไปตามพวกเรากันแบบเกือบทุกงานเลย เออแล้วก็บุ๊กยังยืนยันคำเดิมครับ ก็ขอบคุณมากที่ที่ทุกคนให้บุ๊กเป็นความสุขของทุกคนนะครับ และบุ๊กก็ยินดีมากๆด้วยที่จะได้เป็นความสุขของทุกคนนะครับ บุ๊กรู้สึกว่า ตัวเองมีค่าจริงๆนะที่ที่มีคนรักบุ๊กแล้วก็แบบบางคนมีกำลังใจได้เพราะว่าแค่เห็นบุ๊กอะไรเงี้ยคือบุ๊กรู้สึกดีใจมากๆที่บุ๊กเป็นสิ่งนั้นให้กับทุกคนได้นะครับ แล้วบุ๊กก็จะพยายามอยู่ตรงนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะที่ทุกคนจะให้อยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณมาก คุณอยู่กับผมไหมล่ะ
เอ้ย
ครับผม นั่นแหละครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณฟอสขอบคุณพี่จอม ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ขอบคุณพ่อแม่ ที่จัดงานนี้ให้นะครับ ก็ดีใจมากๆ มันยิ่งใหญ่มากๆเอ่อบุ๊กก็ไม่คิดเหมือนกันว่าบุ๊กจะได้มางานที่มีคนตั้งใจมาหาเราเยอะขนาดนี้เนาะ ขอเล่านิดนึง คือบุ๊กก็เป็นคน
คันปากคันปากพี่อาร์ตรู้เลยคันปากนะฮะได้เลยได้เลยน้องมุกเต็มที่
ไม่ บุ๊กจะไม่เอาดราม่าแต่บุ๊กอะอยากเล่า ขอเล่านิดนึง เรื่องมันมีอยู่ว่า มึงมึงอย่าแซวไอ้ฟอส เดี๋ยวรอวันเกิดมึงนะ
เอาแล้ว
รอเล่นรอเล่นอ่ะก็ขอเกริ่นก่อน คือบุ๊กอะเด็กๆอะบุ๊กก็เป็นคนแบบ เป็นคนเขินเวลามีคนมาเซอร์ไพรส์อะเออแบบ เชื่อป่ะบุ๊กอะเขินจนข้างแบบสมัยนั้นนะเป็น Facebook ใช่ป่ะบุ๊กเคยปิด Facebook ตัวเองอะเพื่อไม่ให้คนรู้ว่าบุ๊กอะเกิดวันที่เท่าไหร่
โอ้
ใช่บุ๊กบุ๊กกลัวบุ๊กไม่รู้ว่าบุ๊กทำตัวไม่ถูก ใช่เวลาแบบว่าเฮ้ยมีคนแบบมาอวยพรเราอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วแบบวันนี้มันเยอะมากๆเลยแล้วบุ๊กแบบขอบคุณมากๆครับที่ตั้งใจมาหากันแล้วก็แบบเออแบบเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้นะครับ ใช่ ก็นั่นแหละครับ ขอบคุณครับหมดแล้วอยากเล่าให้ฟังเฉยๆ
โอ้น่ารักมากครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องบุ๊กด้วยนะครับอ่า เอาล่ะก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆกันละนะครับ ก็สำหรับในงานวันนี้ที่ทุกๆคนก็มีความตั้งใจนะครับอยากจะมาร่วมอวยพรเนาะแล้วก็เฉลิมฉลองในการครบรอบหรือว่าวันคล้ายวันเกิดของน้องบุ๊กนะครับ
ครับ
ที่จะถึงในอีก สอง วันนี้
ครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
ตุลาคมก็จะครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่อาร์ตก็ขออนุญาตอวยพรน้องบุ๊กด้วยแล้วกันเนาะ
ครับพี่อาร์ต
ก็อยากให้มีความสุขทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วย แล้วก็พี่เชื่อว่าบุ๊กเองก็เป็นคนที่ตั้งใจในการที่จะทำผลงานหรือว่าเป้าหมายของตัวเองเนี่ยให้มันดีที่สุดดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับแล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการของเขาจริง ๆ ว่าเขาฝึกฝนเขาเรียนรู้แล้วก็เดี๋ยวนะครับพี่ไม่ใช่พระนะครับ ไม่ต้องพนมมือก็ได้นะครับ
ชิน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 